สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เราจะมาทำชาสมุนไพรฟ้าทลายโจรดื่มกันนะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่า ไม่สบายตัว รู้สึกร้อนในไอเจ็บคอมีเสมหะนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะดื่มชาสมุนไพรฟ้าทลายโจรเพื่อบรรเทาอาการได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำชาสมุนไพรฟ้าทลายโจรกันค่ะ
นี่คือต้นฟ้าทลายโจรนะคะ แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมปลูกติดบ้านไว้เลยค่ะ ถ้าหากว่าบ้านใครไม่มีที่ดินนะคะ ก็ปลูกในกระถางได้เลยค่ะ เด็ดใบฟ้าทลายโจรมา2ใบ ชาฟ้าทลายโจร1แก้ว จะใช้ใบฟ้าทลายโจร 1-2 ใบค่ะ ให้เราต้มน้ำไว้นะคะ จะต้มใส่หม้อหรือใส่กาก็ได้ ต้มไว้ให้เดือด ช่วงที่รอน้ำเดือดเนี่ย ให้เรานำใบฟ้าทลายโจรที่เก็บมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็นำใบฟ้าทลายโจรใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็เทน้ำเดือดลงไป ฟ้าทลายโจรมันก็จะลอยอยู่ ให้เรานำช้อนคนๆลงไปในน้ำหน่อยค่ะ แล้วเราก็ปล่อยใบฟ้าทลายโจรไว้ในแก้วน้ำร้อนเลยนะคะ ปล่อยไว้ให้น้ำเริ่มอุ่นๆ จากนั้นก็ตักใบฟ้าทลายโจรออกมาค่ะ เราก็ได้ชาสมุนไพรใบฟ้าทลายโจรไว้ดื่มแล้วนะคะ
พอชาเริ่มอุ่นๆนะคะ เราก็ดื่มได้เลยค่ะ รสชาตินี่คือขมเลยนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยาเลยค่ะ นั่นก็เป็นวิธีการทำชาสมุนไพรฟ้าทลายโจรแบบง่ายๆนำมาแนะนำกัน ถ้าหากว่าท่านผู้ชมปลูกต้นฟ้าทลายโจรไว้นี่คือดีมากๆเลย ถ้าหากว่าเรามีอาการไอเจ็บคอรู้สึกไม่สบายตัวก็นำมาชงดื่มกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ